แป๊บหนึ่งนะอาจารย์ค่ะ หนูขอนัดอาจารย์กับอาจารย์นักดนตรีก่อนมันขึ้นว่าอะไรนะคะ บทเพลงนี้เพราะมาก อยากฟังไหมจ๊ะ อยากฟังหน่อย
สาวน้อยหน้านวลมากับเรือด่วนสายบ้านแพ พบหนุ่มน้อยทำเหมือนแฟนมามองยิ้มแป้นทั้งที่เพิ่งเจอ เรือด่วนบ้านแพนเขาเหมือนแฟนพี่เสมอจะรีรักก็แสนเศร้าเหมือนเคยเจอพี่ที่ประทุม ถึงท่าเตียนเดินเที่ยววนเวียนมาเกี่ยวพา ซื้อลูกเงาะมังคุดมายืนรอที่ท่าน้ำที่ ชุมนุม เรือด่วนแล่นไป เหมือนหัวใจพี่ตกหลุมจะรีรักน้อง
ขอบคุณค่ะ พยายามที่สุดแล้วนะคะ ส่งซิกกับอาจารย์หลายรอบมาก มีคนขอมานะคะบทเพลงนี้หนูก็เลยอยากจัดให้นะคะ แต่ว่าหนูขอ เวลากลับไปซ้อมสักนิดหนึ่งนะคะ งานหน้านี่เต็มเพลงเลยนะคะ เดี๋ยว จัดให้เต็มเพลงเลยเต็มที่เลยนะคะ เหมือนตอนที่ขอมาเลยนะจ๊ะ แม่ๆข้างหน้าอยากฟังเพลงอะไรจ๊ะ อยากหลับตาในอ้อมกอดใครอะจ๊ะ แน่ <laughs> ขอบคุณค่ะ เกลียดห้องเบอร์5ได้เลย มันขึ้นว่าอะไรนะคะ พอแฟนคีย์ไหนคะ
พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก หนีความช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี
อ๋อประมาณนี้ถูกไหมคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้ อยากให้จัด <laughs> โอเค สลับหน้าที่กัน แล้วลุงเป็น FC เองนะ แล้วคุณพ่อขึ้นมาเป็นนักร้อง ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆ หนูอยากร้องให้ทุกเพลงเลยนะคะที่ขอมา เพลงไหนที่ยังไม่ได้นะคะก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะคะ แล้วจะกลับไปซ้อมให้ดีกว่าเดิมนะคะ แม่จ๋า ร้อนไหมจ๊ะ ร้อน หนูนี่เหงื่อท่วมแล้ว แพ้ท้องให้แม่หน่อย นี่มีใครอยากฟังแหล่แพ้ท้องยกมือหน่อย งั้นเอาสักหน่อยค่ะ
ยามเมื่อแม่
ฟังต่อไหม
แก แพ้ท้องอยากกินดินเนอโซพอกและส้ม มะขามมะเฟืองลูกใหญ่ มาไฟลูกงามลูกอินละตะพาลาม มาปรางหัวปรี อยากกินสับปะรด และแตงโมอยากกินส้มโอ นครชัยศรีอยากกิน ทุเรียนเมืองนนทบุรีอยากกินลิ้นจี่ ที่เมืองระนองอยากกินรางสา เมืองอุตรดิตถ์ ที่หวานสนิทเนียน อยากกินมะพร้าวที่เนื้อขาวผ่องอยากกินฝรั่งดองพร้อมลูกมาดัน แม่อยากจะกิน มังคุดชมพู่แม่อยากกินปู ว่าทำมาทอดมันเลยอยากกินหมูแดงพะแนงผัดไข่ ทั้งแกงปลาไหล ชูชีหมูหัน อยากกินปลาหมึก และกุนเชียงหัน ทั้งปลาสายตาลและปลาดุกตัวโตเออนึกเออนึกเออ เออ ขอบคุณค่ะเรื่องราว